สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสาวสวยคนนี้เปิดใจไร้งานในวงการบันเทิงหนึ่งปีเต็มแน่นอนครับว่าไม่มีใครไม่รู้จักนกสินใจนางเอกรุ่นใหญ่นักแสดงและผู้จัดละครคนเก่งที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานมีผลงานโดดเด่นจำนวนมากแต่พักหลังมานี้หลายคนต่างสงสัยว่าเธอหายไปไหนไม่ค่อยได้เห็นผลงานเท่าไหร่ล่าสุดเธอเปิดใจว่าว่างครบหนึ่งปีเลยหยุดตั้งแต่หนึ่งเมษายนปีที่แล้วถามว่าไม่รับหรือไม่มีก็คือไม่มีติดโควิดครั้งที่สามวันที่หนึ่งเมษายนปีที่แล้วก็หยุดเลยไม่มีงานใหม่ไม่มีงานแสดงจังหวะโควิดด้วยเลยคิดว่าดีเหมือนกันเพราะเราต้องเป็นผู้จัดเราทำเบื้องหลังอยู่แล้วเลยว่ากลับมาทุ่มตรงนี้ก็ได้ถามว่าติดใจผู้จัดไหมก็ดูก่อนค่ะเพราะเราก็ชอบงานแสดงมากกว่าอยู่แล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ